วันนี้
หนุ่มจริงไหม
เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหาเพิ่มเติม ต่อในบทที่
เหมือนอะไร ไม่รู้เลย
3เดี๋ยวกูแชร์หน้าจอก่อน
เพื่อนเราไป
แชร์
ห้อง
เข้ามาใหม่เปิดกล้องด้วยนะ
อืม
ทั้งคู่เลยนะทั้งสองคนนะถ้าไม่เปิดนี่ครูเริ่มแล้วครูให้ไปตอบต่อใน YouTube เลยนะ
อยาก
นับ1 2 3เปิดได้ไหม ถ้าไม่เปิด
เปิดแล้วอาจารย์
ต่อใน YouTube นะโอเค เนื้อหาวันนี้ เข้าสู่ เรื่องของศิลปะและก็วัฒนธรรม จากภาพนี้ก็น่าจะ พอนึกออกนะว่าเรื่องนี้ ศิลปะวัฒนธรรม เกิดมาจากองค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์และก็ ประกอบกับประสบการณ์ต่างๆที่ได้สั่งสมจากบรรพบุรุษ
แล้วนะ
ออกไปอีกแล้วหนึ่ง
เรากินมาแล้วเหรอ
ซึ่งในส่วนของศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็จะมีความประณีตมีความงดงามมีพวกเอกลักษณ์ เป็นของตนเองซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่อาศัยการประกอบอาชีพ ก็จะมีความสัมพันธ์และก็เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลยให้เห็นถึงเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ซึ่งศิลปวัฒนธรรมก็สะท้อนให้เห็น ถึงวิถีชีวิตความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี เราไปดูตัวอย่างของศิลปะวัฒนธรรมกัน อันนี้อะไร เขาเรียกภาพอะไร สติธร เอ้ยสุธาสินี
ไหนอะ มันคือทำอะไรก็
มันคืออะไร มันคือภาพอะไร เขาเรียกภาพอะไร
มันคือทำ ไม่รู้อาจารย์
อ้าวอะไรตายแล้วไม่รู้ถาม สตินุชก็ได้สตินุชภาพอะไร มันคือภาพอะไร ขยายหน้าจอออกมานะ
ปฏิทิน
ถ้าไม่ขยายหน้าจอมันดูไม่ค่อยออก
เหมือนในราชวังอะ
มันเป็นภาพอะไรอ่ะ เขาเรียกภาพฝาผนังหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังแหม ซึ่ง ก็เป็นในเรื่องของศิลปะไทยก็จะมีพวกดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทย วรรณกรรมของไทย จิตรกรรมไทย ประติมากรรมไทย แล้วก็สถาปัตยกรรมไทย ดนตรีนาฏศิลป์ ก็จะเป็นพวกการฟ้อนรำอะไรต่างๆ แม้กระทั่งในเรื่องของโขน เห็นไหมเห็นโขนไหม วรรณกรรมไทยก็จะเป็นพวกวรรณคดีเรื่องต่างๆนั่นเอง ส่วนจิตรกรรม
อาจารย์ทำไมของหนูไม่ เห็นของอาจารย์นะ
อันนี้ครูก็ไม่ทราบ ไม่อย่างนั้นก็ไปเปิดต่อดูทบทวนใน YouTube นะ เพราะว่าเข้ามาสาย นะ จิตรกรรมไทยก็จะเห็นในอย่างภาพฝาผนังนั่นเอง ส่วนประติมากรรม เดี๋ยวเราไปขยายต่ออีกทีหนึ่งในเรื่องของประติมากรรมว่าเป็นยังไง สถาปัตยกรรม ซึ่งไอ้พวกศิลปะไทยเนี่ยก็เป็นผลงานที่มีความประณีต สวยงามแสดงความรู้สึกที่มีชีวิตจิตใจและก็ความเป็นไทยที่มีความอ่อนโยน ซึ่งมีการสร้างสรรค์สื่อ ต่อกันมาเรื่อยๆ และก็ประเด็นก็คือไม่ได้เป็นการลอกเลียนแบบนะ พวกนักจิตร สถาปัตยกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้น ประติมากรรมต่างๆ ที่เป็นของไทยเนี่ย หรือจิตรกรรม ฝาผนังต่างๆ ก็ต้องเป็น ภาพ ที่ช่าง เป็นผู้ คิด สร้างสรรค์ขึ้นมาเอง รังสรรค์ภายใต้ความเป็นเอกลักษณ์ของไทย เช่น พวกจิตรกรรมไทยเนี่ยก็จะเอาพวกลวดลายต่างๆของไทยเข้ามา อีกด้านหนึ่งในเรื่องของ อะไร วัฒนธรรม วัฒนธรรม เช่น พวกบ้านทรงไทย การทำเกษตรกรรมแบบไทย อันนี้เป็นลักษณะของการทำนา อาหารไทย เครื่องแต่งกายไทย แล้วก็สมุนไพรไทย นี่คือลักษณะของสมุนไพร ก็จะแยกออกมาในเรื่องของวัฒนธรรม ศิลปะเสร็จไปแล้วก็วัฒนธรรมก็แบบนี้นะ ซึ่งมารวมกันเป็นคำว่าศิลปะวัฒนธรรมไทย ในส่วนของวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบแผนการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม แล้วก็ยังสะท้อนถึงความคิดความเชื่อ รวมถึงความสามารถของคนไทยที่ถ่ายทอดมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูก การทำนา การทำเกษตรกรรมต่างๆ มันก็ต้องรับการถ่ายทอดการบอกสอนมาเรื่อยๆ เหมือนสมุนไพรไทย ก็จะมีการบันทึกจากรุ่นสู่รุ่นมาว่าสมุนไพรนี้ใช้แก้ อันนี้สมุนไพรนี้เอาไว้ขับลม สมุนไพรนี้เอาไว้ สมานแผล แม้แต่บ้านเรือนบ้านทรงไทยก็จะเป็นเอกลักษณ์ รูปแบบวิธีการทำก็จะเห็นว่ามันต้องมีการถ่ายทอดถ้าไม่ถ่ายทอดมา จะคิดริเริ่มขึ้นมาเองได้ไหม คิดริเริ่มขึ้นมาเองได้แต่มันยังไม่เท่ากับเป็นวัฒนธรรมไทยเพราะมันไม่ได้รับการถ่ายทอด ก็เป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ เหมือนกับเมื่อกี้ที่เป็นในส่วนของ ศิลปะไทยเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะมีการคิดค้นท่า หรือผ้าลายต่างๆมาแล้ว แต่นักเขียนนักวาดนักประติมากรรมสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยพวก จิตรกรต่างๆเนี่ยก็จะเอาลวดลายเข้ามา ประดิษฐ์ประต่อกันให้มันเป็นลวดลายอีกแบบหนึ่งให้สร้างความวิจิตรงดงามอีกลักษณะหนึ่ง ออกมาโดยใช้พื้นฐานของลวดลายดั้งเดิมของไทย จะเห็นว่าเป็นการลักษณะของการสืบทอดทั้งหมดเลย ต่อไปเรามาดูประเภทของศิลปะวัฒนธรรมไทย ประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของดนตรีและก็นาฏศิลป์ก็จะเป็นในเรื่องของการฟ้อนรำของไทยที่มีความประณีตมีความงดงาม ให้ความบันเทิง มีการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเช่นการแสดงโขนการบรรเลงดนตรีไทย ซึ่งในโขนเนี่ยก็จะรวบรวมทั้งการขับร้องการร่ายรำ ตามท่าต่างๆที่ได้ประดิษฐ์มาตั้งแต่ นู่นน่ะตั้งแต่อยุธยามาตั้งแต่นั่นน่ะไล่ยาวมา ก็จะมีพวกท่วงท่า การร่ายรำ ที่แสดงให้เห็นถึง ความรู้สึกอาการอากัปกิริยา เล่า เรื่องราวต่างๆออกมา พร้อมกับการบรรเลงดนตรีประกอบควบคู่ให้มันมีความรู้สึกบันเทิงมากขึ้นแล้วก็ให้ความรู้สึก ตามการถ่ายทอดของ เนื้องานในรูปแบบต่างๆถ้าเป็นดนตรีที่เศร้า ก็จะมีการละเลงที่มันเราพอฟังแล้วมันก็จะรู้สึก ท่วงทำนองมันก็จะพาให้เราร้องไห้เศร้าซึมต่างๆถ้ามีความสนุกมันก็ไล่ไป ดนตรีจังหวะที่ทำให้มีการตื่นเต้นก็จะมีซึ่งในการแสดงโขนก็จะมีให้เห็นอย่างชัดเจน ต่อไปในเรื่องของจิตรกรรมจิตรกรรมก็เป็นศิลปะที่แสดงออกด้วยการขีดเขียนการวาดการระบายสี เพื่อให้เกิดภาพที่มีลวดลายไทยอันอ่อนช้อยจะเห็นว่าลายไทยกับลายต่างชาติเนี่ยมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเหมือนต่างชาติอาจจะมีรูปเลขาคณิต อะไรไปบ้างวงกลมเลขาคณิตต่อกันภาพนู่นนี่นั่น แต่ ของไทยเราจะเห็นได้จากเนี่ยอันเนี้ยเหมือนภาพหนุมานที่กำลัง อม อาสมของ พระรามเอาไว้คือที่พักของพระราม เพื่อปกป้องกันไม่ให้ใครมาทำอันตราย เจ้านาย ก็จะเห็นว่าภาพมีความอ่อนช้อยประณีต แล้วก็ แทรกซึมไปด้วยลายไทยต่างๆที่เอามาผูกรวมกัน จนกลายเป็นจิตรกรรมฝาผนังอีกอันหนึ่ง ที่มีความสวยงาม เล่าเรื่อง ราวในเรื่องของรามเกียรติ์อันนี้นะ อีกอันหนึ่งสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมก็คือ การก่อสร้างของคนไทยไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนโบสถ์วิหารวังสถูป และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ อันนี้มันวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วนั่นเองที่อยู่กรุงเทพใครเคยไปกรุงเทพบ้าง มีไหม มีใครเคยไปวัดพระแก้วแล้วบ้าง ไม่มีหรอ ในนี้ไม่มีเลยเหรอ ถ้าไม่มีก็ หมดโควิดค่อยว่ากันนะโตขึ้นค่อยลองไปดูความเสพ ไปเสพสถาปัตยกรรมแบบไทยจะเห็นได้อย่างความวิจิตรงดงาม นะไม่ได้แพ้ชาติใดเลยในเรื่องของสถาปัตยกรรม แต่ถ้าจะเสพแถวบ้านเราก็โบสถ์วิหารต่างๆที่เป็นสถูปหรือวิหาร หาได้ง่ายๆเลยก็คือโบสถ์ณปัจจุบันจะเห็นลักษณะของโบสถ์ไทยไม่ใช่โบสถ์คริสต์นะโบสถ์ไทย ส่วนบ้านเรือนนั้นก็เริ่มรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามากลืนซะมากแล้วเป็นบ้านโมเดิร์นซะมากบ้านเรือนไทยก็จะหาได้น้อย อีกอันหนึ่ง ในด้านของประติมากรรมประติมากรรมก็จะเป็นศิลปะไทยที่แสดงออกโดย กรรมวิธีการปั้น การแกะสลักการหล่อ หรือประกอบเข้าเป็นรูปทรง 3D จะเห็นว่ามีประติมากรรมแบบลอยตัวนูนต่ำนูนสูงก็หลายๆรูปแบบอันนี้จะเป็นลักษณะ นูนสูง หรือเปล่าอ่ะอันนี้เป็น รอยตัวออกมา ไม่นูนถ้านูนมันจะด้านหลังมันจะไม่เห็นแต่อันนี้มีเห็นอยู่ในภาพ นี่ก็คือ เนื้อหาทั้งหมดในส่วนของ ศิลปะวัฒนธรรม ของวันนี้ที่เราจะต้องรับทราบรับรู้ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม มีไหมสตางค์สงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะอาจารย์หนูสวยตลอด
อ๋อไม่มีสวยตลอด ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ดนตรีนาฏศิลป์ไทยมาซิสักอย่างหนึ่งมีอะไรบ้าง ดนตรีนาฏศิลป์ไทย
ดนตรีนาฏศิลป์ไทยฟ้อนรำอาจารย์
ฟ้อนรำรำอะไรบ้างที่เรารู้จัก
รำไทย
รำไทยอ่ะรำอะไรล่ะ
ไม้ฟ้อนรำ
ไม่ใช่ลำวงนะ
รำ รำรำอะไรมั่ง
เคยรู้จักรำอะไรบ้าง
รำอะไรบ้าง
งามแสงเดือนค่ะ
รำไทยเนี่ย
รำลาวกระทบไม้ค่ะ
รำโขนรำโขนอาจารย์
โขลำโขนน่ะมันมีท่าของมันอยู่ค่ะไม่คุณ
บอกไปแล้วสองท่าเมื่อกี้
ครูดิม
รำมโนรา
มาหลัง มโนราก็ไปอีกอันหนึ่งก็ โอเคมโนราก็จะเป็นในเรื่องของท้องถิ่นอ่ะแต่ถ้าเห็นหลักๆก็จะมีพวกฉุยฉาย
ลาวดวงเดือนค่ะ
ลาวดวงเดือน
ลาวกระทบไม้ค่ะ
พวกลาวกระทบไม้เพลงไทยต่างๆที่มันมีอ่ะมันจะมี
ที่ฉันเคยรำมาก่อนค่ะ
ท่า สอดสร้อยมาลา ซ่าเทพพนม
อ๋อ หนู หนูเคยรำเพลงลาดวงเดือนนั้นหนูเคยรำกับครูนาฏ
นั่นล่ะ ก็
แสงเดือนมาเรียนผมหน้า
ประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะสถาปัตยกรรมขอหนึ่งอย่าง
ศิลป์
ถามศศิวิมล ศศิวิมลขอสถา <coughs> ปัตยกรรม
สถาปัตยกรรม
ของไทยที่รู้จักมีที่ไหนบ้าง
ก่อนเลย
อ่า เครื่องปั้นดินเผาสถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรมเธอมาเครื่องปั้นดินเผา
อ๋อไม่ใช่
มันน่าเตะไหมเนี่ย
เดี๋ยวตามไปหยกๆไปไม่ถูก
วัดพระแก้ว
เอาวัดพระแก้วแหมอุตส่าห์เอาตัวอย่างที่โชว์มาเมื่อกี้เลยนะ
ไอ้
ที่อื่นมีไหมที่อื่นรู้จักไหม
วัดสุโขทัยวัดพระธาตุอะไรแบบเนี้ย
อ๋อวัดสุโขทัยวัดอะไรวัดสุโขทัย
มันมีวัดสุโขทัยด้วย
อ๋อวัดที่จังหวัดสุโขทัยอะนะ
ใช่ใช่ วัดพระธาตุนะ
เนี่ยวัดพระธาตุสถูปเจดีย์พวกนี้อ่ะ
นครปฐมเจดีย์ค่ะวัดโพธารามค่ะ
เอาในเรื่องของ วัฒนธรรมไทยมีอะไรบ้างเอามาสักข้อสองข้อที่สุธาสินี
จักพระงานเดือน10
วัฒนธรรมจะไม่ใช่ประเพณี
อ๋อวัฒนธรรม
เมื่อกี้บอกไปแล้วแวบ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 เปิดแวบแวบ
เดี๋ยวนะ
เปิดแวบแวบ
ว่างแต่จำเนี่ยนั่งบอกคือว่าง ว่างวัดมาปะ
นายอาจารย์เปิดใหม่ที่
นั่นน่ะแวบแวบ เห็นยัง
อาหารไทย
ถูกต้องพวกอาหารไทยต่างๆนั่นเองแหมอาหารไทยการเกษตรบ้านทรงไทยเครื่องแต่งกายสมุนไพรไทยพวกนี้ก็คือในเรื่องของวัฒนธรรมไทย อ่ะโอเควันนี้พอแค่นี้เฉพาะ4คนนี้ไม่ต้องไปตอบคำถามใน YouTube นะส่วนที่เหลือก็ไปตอบต่อใน YouTube เอาเอง โอเคบ๊ายบายหัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
ก็ตอบ
อาจารย์นี่กอยมังคุดนี่
โอเค เต็มที่เลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พักได้เชิญตามสบาย